งานนกเขาใหญ่
นั่งบอกกับไปอยู่
ตาฝั่งพอง ครับ อาจารย์ทุกๆท่านนะครับครับเอ่อเซียนเพนียดทั้งหลายครับสร้างเพนียดทั้งหลายนั่นแหละ มื้อนี้ผมได้ขึ้นหลังไมค์ครับ คือสิเป็นของอัน พี่อ่า พี่ต้อย ประจวบครับ พี่เราสั่งคุณพี่เราสั่งอ่าเมตรสิบเส้นครับ บ่แม่นโอ้พี่พีดครับเมตรสิบห้าเส้นครับเมตรสิบห้าเส้นกับพี่ยาวกว่าเมตรสิบเส้นหน่อยหนึงครับเนี่ย กำลังขึ้นครับนี่คาดว่าอีกบ่โดนหรอกครับนี่ เบาๆครับนี่ ไม้ผมก็ใส่ไม้โบราณนะครับไม้เปื่อย ไม้เปื่อยทนครับ ไม้เปื่อยบ่หนักหรอกครับมา คล้ายๆไม้สักนี่แหละครับ ข้างในก็ เหล็กเบาๆแล้วครับนี่เบาครับเน้นเบาเน้นเบา เน้นเบาครับเน้นเบาเน้นเน้นแข็งแรงนะครับ อันนี้ก็ขึ้นได้ประมาณนี้แล้วครับนี่ ข้างหน้าก็คือเก่าแล้วครับตามสูตรครับ ตามสูตร ตามสูตรตามสูตรเอาครับบานนี้ อันนี้ผมเฮ็ดกสิเฮ็ดเริ่มเฮ็ดไปแต่แต่มื้อนี้แหละครับเดี๋ยวก็บ่โดนหรอกครับ โอเคครับบานนี้ผมที่ มากให้เซียนใหม่สำหรับผู้อยากเฮ็ดเด้อครับบัดนี้ สำหรับผู้อยากเฮ็ดอันนี้ซ้ออู้ครับนี่หรือเทนกว่าล้านครับผมสีมากมากครับบาทนี่ผมสิ วัดระยะให้เบิ่งครับ วัดระยะให้เบิ่งครับ จากนี้มานี่ครับนี่จากนี้มานี่นี่ผมสิตกยี่สิบสามครับ ยี่สิบสามเส้นครับจากนี้มานี่ ครับ บานี่วิธีวิธีวิธีอัน เอาทั้งไตมันนี่ครับ ว่าจิมาจากไหนครับฉีดซะกันครับนี่ดินสอฉีดเลยครับนี่ ฉีดมา ถึงนี่มันบ่ครับนี่ถึงไอ้ จุดเสาแรกมันนี่ครับเนี่ย ผมก็เฮ็ดลงมาจังซี่ครับ ก้นมันจอมๆจังหน่อยก็ได้ครับนี่ลงมานี่ ครับ นี่แหละครับนี่ แล้วก็มากตัวกา หาช่องไฟตัวนี้ครับนี่เจ็ดเซนครับหาช่องไฟตัวนี้เจ็ดเซนครับ สิ่งสำคัญของผมด้วยครับบาทนี้ นี่แหละครับบาทนี้ ผมสิใส่ตัวนี้แหละครับนี่ เลขน้ำศูนย์เนี่ยที่ผมว่าน้ำศูนย์น้ำศูนย์เนี่ย พอแล้วครับเนี่ย มันเป็นตัวน้ำไอ้ ดอกสว่านนะครับ ดอกสว่าน นี่แหละครับผมก็มาสิบาทนี้อันนี้ผมก็ กาบ่ยากหรอกครับนี่
พ่อป่ะล่ะ
กาบ่ยากหรอกครับนี่ ผมก็ใส่ พยายาม
เอาเงินไปเพิ่นให้ไปเอาเงินน้ำเพิ่นให้
เอานิ้วโป้นี่แหละครับ
เอาเงินไปให้
กา
ยืมเงินนำเล่าให้
นิ้วโป้จะคว้างนี่แหละ
เล่าเฒ่าก่อนเล่าเป็นผู้เก็บ
ว่าให้มันได้ลงช่องไฟ ให้มันได้เลขเกียรติพอดีครับ ได้เลขเกียรติ มันก็สิประมาณนี้แหละครับเนี่ยผมกาครับเนี่ยสำหรับผู้ที่ว่าสิเอา เอาแบบว่าอันนั้นนะครับ ผมก็สิขีดไปจังจังสี่สักวันครับเนี่ยขีดยาวๆซ้ำขีดยาวๆครับเนี่ย ขีดยาวๆครับบาดนี้
ว่าแม่ฝนเขาก็สิแล่น
ผมสิ mark เอาลวดมันผมก็สิวางมือเลยครับนี่สมมติว่าวง
ความยกเขาเอาไปฟ้าไปยกก้าแม่หนูเขาไปยกก้าไปตาม
ปลายปลายสุดไอ้ซ่านมัน ปลายสุดซ่านมันผมก็สิเอาแค่นิ้วโป้งนึงเนี่ยครับจะ
ไปหอบักชีดาได้บักพริกกระแดงติดโก้อยู่
ห่างจากวงตบทึ่งๆบาดนี้ผมก็สิเอามือนี่แหละครับ นี่ วัดเลยครับขีดจวดเลยครับ
ว่าโสมันเก่งปวด
ขีดจวดเลยครับนี่
เขาชี้ไปแล้วมันติดเป็นตึ๊กตักแล้วมันจะจดบึบใช่ไหม
บาดนี้ก็ นี่ครับ
มันไม่ค่อยไปง่ายนะ
ปกตินี่อันนี้ อันนี้ ทางหน้าซ่านก็ให้มันได้
ตกโตโตตก
บัวโสบ
สองก็ได้ครับสามก็ได้แล้วแต่ครับแล้วแต่ผู้มักผมก็มาเรื่อยๆครับ
แล้วขี่มากมันก็จะเป็นค่าค่าเป็นกระจกขึ้นแต่แม่พวกพวกหมาย
มาเรื่อยๆครับนี่
ทำไมว่าโสมัน
นะครับ มันอันนี้มันเป็นซ้ออูมันก็
ขยับบ่อยโพด
ห่างห่างห่าง ห่างห่างๆจักหน่อยครับ ลักษณะการจ่อเด้อครับ บานนี่จ่อบอกครับ ผมก็สิใส่ผมไม่ได้ใส่ไอ้ดอกสว่านเด้อครับ เนี่ย ผมใส่เหล็กเหล็กแหลมๆนี่แหละครับ เหล็กแหลมนี่แหละครับเนี่ย จอ มันว่าหาแต่ใส่ดอกสว่านก็ได้ครับ เหล็กผม
ขี่ไป
ที่ที่ผมใส่นะครับ
ขี่ไปตั้งนานไม่เป็นเป็นค่า
ผมสิเฮ็ดแบบ
ก็อย่างเขาไม่จัด
แหลมแหลม เหล็กแหลมครับเหล็กไอ้
เป็นแค่งานของหน้า
เหล็กแหลมแหลมเนาะครับ ผมเฮ็ดไว้ นี่ครับ เหล็กแท่นดอกสว่านครับ ผมไม่ต้องใส่ดอกสว่านยาก อ่า ก็มีจังสี่แหละครับ เดี๋ยว
อยู่บุรพาหอมที่ยี่
ผมจะจอให้เบิ่งครับ ว่ามันจอได้บ่ ผมก็ว่ามันจอได้อยู่นะครับ แต่ว่าการจอนี่ การจอนี่เบิ่งครับ จำปาขันจักหน่อยครับ แต่ว่าก็ ระวังมือนะครับ ลักษณะการการจอของผมแต่ละอย่างผมก็ติจอสีครับเนี่ย ครับโผล่มาแล้วครับ มันก็จอมาเรื่อยๆครับเนี่ย จอตามตามนี่ตามที่ว่าอันนี่แหละครับเนี่ย ตามที่เอาอัน
บางเที่ยมันหลอกมันเค็มมันก็เลย
นี่แหละครับจอตามที่ว่า mark ไว้นี่แหละครับ ที่ว่าเขา mark ไว้ว่า mark ไว้เขาก็ตอกตอกตอกมาครับ ตัวสองครับ นี่ครับเหล็กจอ อันนี้ผมก็บอกสำหรับ ผู้อยากเฮ็ดซื่อๆดอกครับนี่ ก็บ่มีอย่างไรดอกก็แม่เบิ่งครับ ก็เบิ่ง เบิ่งว่า มัน มันมันบ่ไอ้บิดครับ เวลาจอเฮาจอนี่มันบ่บิดบ่ ให้มันตรงๆครับ เนี่ยครับสังเกตตัวนี้ก็ได้ครับนี่สังเกตว่ามันตั้งบ่ เวลาเฮาใส่ ค่อยๆจอครับ ก็ระวังจักหน่อยครับ นี่ครับโผล่มาแล้วครับเนี่ย โอ้อากาศที่ครึมๆจักหน่อยครับ อันนี้ ซ้ออู้เหรอครับนี่
โอ้สายพ่อสิ
อืมหรือเทียนกวนล้านนี่แหละครับ อันนี้ของเอิ้นพอตาดครับ ตากตากครับพอกะสิบ่โดนหรอกครับ บดใจรอจักหน่อยครับ บาดนี้มื้อนี้ผม ไปร้านค้าผมมีแนวนำเสนออยู่ครับนี่เขานกครับ ยากมากของเขา เขานกนี่
เอาป้าเอาป้าออกนะ
เออ
ถุงป้า
เขานกนี่บ่ต้อง เอาเขาเขาใกล้ตีนี่แหละครับ ที่เขาเป่าเป่าแล้วนะครับมันสิบ่มีไข่ครับ เม็ดสะอาดดีเต็มซุเม็ดละเขาเป่าเขาเป่าครับเนี่ยสำหรับผู้ อ่าบ่รู้
ยกอย่างไปเออ
ให้กินดีครับ เพราะว่าไข่มันบ่มี กินกับบ่เปียงหรอกครับนี่อันนี้ได้โดนอยู่ครับสำหรับนก สิบตัวหรือ นิดหน่อยตัวครับนี่สำบายครับ บ่ต้องไป อันแช่น้ำยาก บาดนี้ สำหรับผู้บ่รู้อีกแล้วอันนี้บ่ได้โฆษณาให้เขาดอกครับเดี๋ยวเขาเอาเอาเอาข้างหลังนี่แหละ อันนี้ครับถุงนี่แหละ มันมีครบทุกแนวครับ ให้นกต้อยกินนะครับนี่ หรือนกแอบนี่แหละบ่ได้โฆษณาซอยเขาเลยครับนี่อันนี้แนะนำซื่อๆครับ
เพราะว่าเขาเคยใส่สิ
เนี่ย อุปกรณ์ผมกับบ่มีหยังหลายหรอกครับ อันนี้ก็ไล่ซื้อผู้ที่อันเขาเจ้าสั่งมาครับอย่าลืมอย่าลืมหรอกเป็นเรื่อง อันนี้ก็ อันนี้ ก็บ่มีหยังหลายเพนียดซ่อมครับ เพนียดโบราณครับ เพิ่นเศร้าเล่นแล้วล่ะนี่แต่ว่า ลูกหลานเพิ่นเอามาซ่อมครับ เอาครับบ่มีหยังหลายครับมื้อนี้ ขึ้นมาแล้วก็จบไว้สักก่อนครับคลิปนี้เดี๋ยวผมสิรีวิวเรื่อยๆแล้วครับเพนียดว่าถึงตอนใดของพี่ต้อย นะ พอดีสัดส่วนพอดีอยู่ครับของพี่ต้อยนี่ประจวบครับ ถือว่า ใช้ได้ครับตัวนี้ โอเคครับเอา สวัสดีครับ สาระนิดหน่อย
โอ๊ย สต็อปบ่ได้